สวัสดีครับ FC และพี่น้องทุกท่านครับ สายๆวันนี้เราอยู่กับการหุ้มเบาะนะฮะดำด้ายแดงในรถ All New Isuzu 4 ประตู 2020 นะครับ เลือกเป็นดำด้ายแดงนะครับ มีปั๊มตัวหนังสือด้วยคำว่า All New D-Max การเดินด้ายตะเข็บคู่แบบนี้ฮะเป็นดำด้ายแดงนะฮะหรือบางคนเรียกว่าดำ stitching แดงนั่นเองนะฮะอันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะฮะตัวท็อปหมายความว่าไงครับ งานหุ้มตัวท็อปจะมีกระเป๋าเก็บของด้านหลังนะฮะถ้าตัวธรรมดาจะไม่มีกระเป๋าเก็บของ และต้องมีซ้ายและขวานะฮะเดี๋ยวนี้มีหลายโรงงานที่ทำออกมาแบบ ไม่ได้บอกลูกค้าทั้งหมดนะฮะทำมาแค่ฝั่งเดียวบ้างหรือไม่ใส่เลยมาเลยก็มีนะฮะโอเค มาดูต่อนะฮะสำหรับรุ่นนี้มีด้วยกัน2รุ่นมีรุ่นที่มีเซฟเปิดวางของวางแก้วน้ำได้ตรงกลางหรือเท้าแขนได้ แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับตัวนี้เป็นตัวรถเป็นตัวโลนะฮะก็แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้ฮะ นี่เลยครับ อาจจะมืดสักนิดนึงในตำแหน่งนี้นะฮะ พาไปดูอย่างนี้ฮะนี่ฮะ ดำด้ายแดงเป็นแบบนี้นะครับ สวยงามงานเย็บ ตะเข็บคู่นะฮะนี่ฮะตรงบริเวณนี้ก็ปั๊มร้อนนะฮะเนี่ยเก็บขอบให้เรียบร้อยแบบนี้ฮะ ไม่ได้ปล่อยโล่งๆนะฮะงานสวยมากๆเลยนะครับ ส่วนด้านหลังก็นี่ฮะเสียบไม้ขนไก่ไปแล้วนะครับ นี่ฮะสวยๆแบบนี้ สวยๆนะฮะงานใช้งานได้ดีนะฮะ หุ้มเก็บทับเรียบร้อยคันนี้ปูพื้นหนังด้วยนะฮะทำเท้าแขนเป็นหนังด้วยโอ้โหครบสูตรเลยนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะฮะที่จะ ทำภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นเท้าแขนหุ้มเบาะปูพื้นนะครับในรถทุกรุ่นนะฮะเรารับทำสำหรับ All New คันนี้ขอบคุณมากๆ FC เพชรบูรณ์ฮะคันนี้อยู่บึงสามพันนะครับขอบคุณมากๆที่เดินทางไกลมาทำกับเรานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ